Eng Channel สวัสดีค่ะ พ่อจ๋าแม่อยู่ไหน เมื่อแก้วตาหลอกพาแคนให้ออกมาจากบ้านของอิทธิ และยังแซงขอร้องว่าให้แคนเลิกยุ่งกับแพรพลอย ด้วยเหตุผลที่ว่า อิทธิพ่อของแพรพลอยนั้นเป็นคนเข้มงวดมากและร้ายมากด้วย แคนจึงเชื่อใจ เพราะเป็นห่วงแพรพลอย โดยที่ไม่รู้เลยว่าพ่อของตัวเองกำลังจะถูกจับ อิทธิกับพิมพารีบนำตัวแพรพลอยส่งโรงพยาบาล หลังจากประสบอุบัติเหตุ ชนพินจนล้มหัวฟาดพื้น ไปกระแทกกับโขดหิน จนศีรษะแตกเลือดไหลอาบ และสลบไป อิทธิโกรธมากที่พินเป็นต้นเหตุทำให้แพรพลอยลูกสาวสุดที่รัก ประสบอุบัติเหตุ ทั้งที่พินพยายามปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ อิทธิพิมพาและแก้วตา ต่างเข้ามาเยี่ยมแพรพลอยในห้องผู้ป่วยเมื่อแพรพลอยฟื้นขึ้นมา พิมพาก็เข้าไปลูบหัวแพรพลอย ถามไปว่าปวดหัวไหมคะ แพรพลอยยังไม่ทันได้ตอบ อิทธิก็พูดแทรกเค้นถามความจริง เพื่อจะเอาเรื่องพินให้ถึงที่สุด โดยถามไปว่า แล้วผู้ชายตาบอดคนนั้นได้ทำร้ายลูกหรือเปล่า แพรพลอยนิ่งไป ก่อนจะหันไปมองหน้าแก้วตาที่ส่งสัญญาณบอกกับเธอว่าให้ทำอะไรบางอย่างแต่ด้วยความที่แพรพลอยเป็นเด็กดีซื่อสัตย์จึงบอกกับอิทธิไปว่าชายตาบอดคนนั้นไม่ได้ทำอะไรแพรค่ะ แพรวิ่งไปชนเขาเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นพินกับปุ๋ยก็ได้ถูกจับตัวไปขังไว้ ส้มโอกับหมูหันที่รู้ว่า ปุ๋ยพ่อของส้มโอ และพินพ่อของแคนถูกจับขังไว้ ก็รีบไปบอกกับแคนทันที แคนตกใจมาก ทั้งสามคนจึงเข้าไปยังสถานีตำรวจเพื่อต้องการจะช่วยทั้งปุ๋ยและพินให้ออกมาจากคุกให้ได้ แต่จ่าคนนั้นได้แจ้งให้กับแคนส้มโอและหมูหันรู้ว่า ถ้าอยากช่วยพ่อต้องไปหาเงินมาประกันตัวให้ได้ ซึ่งระหว่างนั้นแคนได้เข้าไปเยี่ยมพ่อของเขาที่โรงพัก แคนขอโทษพ่อที่ออกไปตามหาแคนจนเกิดเรื่องขึ้น และเรื่องที่โดนพ่อดุจนต้องหนีออกจากบ้าน พินที่เห็นแคนสำนึกผิดจึงยอมให้อภัยลูกไม่ถือโทษโกรธลูก เพราะเขาอยากให้ลูกได้ดี จึงจำเป็นต้องสั่งสอนว่ากล่าวตักเตือนแคนไปแบบนั้น เป็นเพราะความห่วงใยและความรักที่เขามีต่อแคนมากนั่นเอง พินที่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองจะได้ออกจากคุกเมื่อไหร่ ด้วยความเป็นห่วงลูกมาก จึงบอกไปว่า ถ้าพ่อไม่ได้ออกไป แคนต้องดูแลตัวเองให้ได้นะลูก แคนเข้าไปจับมือพ่อของเขาไว้ บอกไปว่าพ่อไม่ต้องกังวลไปหรอกเดี๋ยวแคนจะเอาพ่อออกมาให้ได้ แคน ส้มโอ และหมูหัน ด้วยความเป็นเด็กที่ไร้เดียงสา จึงกลับไปที่บ้าน ขนกระปุกออมสินรวบรวมมาที่โรงพัก โดยส้มโอนำกระปุกออมสินหมูสีชมพู ส่วนแคนก็นำกระป๋องใส่เงินมาด้วย อีกทั้งหมูหันเองก็ยังนำเงินจากบาทพระมาช่วยสมทบ เพื่อช่วยกันประกันตัวปุ๋ยกับพินด้วยอีกแรง ทั้งแคนส้มโอและหมูหัน ต่างรีบนำเงินนั้นมาเทรวมกัน เพื่อจะขอยื่นประกันตัวพินกับปุ๋ย แคนได้บอกกับลุงจ่าไปว่า จ่าบอกว่าต้องมีเงินถึงจะประกันตัวพ่อผมได้ ผมยกให้จ่าหมดเลย จ่ามองเงินที่กองอยู่ตรงหน้า มันช่างน้อยนิดเหลือเกิน ก่อนจะเงยหน้าขึ้นไปมองแคน ด้วยสายตาที่เอ็นดูว่า เงินแค่นี้ คงยังไม่สามารถประกันตัวพ่อแคนออกมาได้หรอก แต่แล้วอิทธิก็เปลี่ยนใจมาถอนแจ้งความ เพราะมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน นั่นจึงทำให้พินกับปุ๋ยพ้นผิดถูกปล่อยตัวออกมาจากคุก อิทธิที่กลัวจะเกิดเรื่องขึ้นอีก จึงสั่งห้ามแพรพลอยไม่ให้ไปยุ่งกับแคนอีก แต่แพรพลอยคิดว่าแคนคือเพื่อนคนเดียวที่จริงใจกับเธอ อยู่ด้วยแล้วสบายใจที่สุด แพรจึงคิดอยากจะเป็นเพื่อนกับแคนต่อไป แต่แล้วก็มีแก้วตามาคอยขัดขวาง เพราะกลัวความลับจะถูกเปิดเผย เมื่อพินยังตามหาตัวน้ำผึ้งไม่พบ พินนำกรอบรูปคู่ของเขาที่ถ่ายคู่กับน้ำผึ้งในอดีต มากอดไว้ด้วยความคิดถึง แต่แล้วกรอบรูปนั้นก็ตกลงมาแตกกระจายเกลื่อนพื้น แคนทนไม่ได้ที่เห็นพินผู้เป็นพ่อต้องเป็นทุกข์ เพราะเอาแต่คิดถึงน้ำผึ้งที่หายตัวไป ด้วยความโมโห แคนจึงบอกไปว่า แคนไม่อยากเห็นรูปแม่อีกแล้ว พร้อมกับฉีกรูปของน้ำผึ้งทิ้ง เพราะไม่อยากให้พินจมอยู่กับอดีตอีกต่อไป พินเสียใจมาก และพยายามห้ามลูกไม่ให้ทำแบบนี้ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่จะเป็นแรงผลักดัน ให้เขามีกำลังใจตามหาน้ำผึ้งให้พบให้ได้ พินจึงค่อยๆรีบควานหาเศษรูปของน้ำผึ้งมาเรียงต่อกันใหม่ แม้รูปมันจะขาดไปแล้ว แต่ความหวังของพินไม่ได้ขาดไปอย่างรูปภาพนี้ พินยังคงมีความหวังที่จะได้เจอกับน้ำผึ้งสักวัน แคนหนีออกมานั่งเสียใจอยู่เพียงลำพัง ยังคนหมดหวังที่จะได้เจอแม่ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่า เขาได้เจอกับน้ำผึ้งแล้ว แถมยังได้เจอแก้วตาแม่ตัวจริงของเขาแล้วด้วย ต่อมาพินได้เดินออกไปร้องเพลงที่ตลาด จนได้เจอกับเป้าวณิพกพเนจรตาบอด ที่ร้องเพลงแลกเงินในตลาดเช่นกัน ซึ่งกำลังถูกกลุ่มวัยรุ่นนักเลงรุมทำร้าย พินพยายามเข้าไปช่วยเหลือเป้า ทำให้พินโดนลูกหลงจนอาการสาหัส เป้าที่ตาบอดเช่นกัน ก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของพินที่ตาบอดเหมือนกันกับเขา จึงเข้าไปพยุงพินและขอบคุณพินที่กล้าหาญเข้ามาช่วยเขาไว้ ทำให้สองคนได้รู้จักกัน เขาชื่อเป้าร้องเพลงอยู่ในตลาดนี้เช่นกัน ซึ่งตอนนี้พินก็ได้มีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกคนนึงแล้ว โดยที่พินยังไม่รู้ว่า เป้าคือคนที่ช่วยน้ำผึ้งเอาไว้ และเป็นคนคอยดูแลหาข้าวปลาอาหารให้น้ำผึ้งกินอีกด้วย ซึ่งเป้าเองก็ดันไม่ค่อยจะลงรอยกับปุ๋ยเท่าไหร่นัก จนมีเรื่องชกต่อยกัน ต่อมาพินกับเป้าต่างออกตระเวนร้องเพลงที่ตลาด หลังจากที่พินแยกย้ายกับเป้า เพื่อเดินทางกลับบ้าน จู่ๆพินก็รู้สึกได้ว่ามีคนแอบสะกดรอยตามเขาอยู่ไม่ห่างตลอดเวลา ซึ่งคนคนนั้นก็คือน้ำผึ้งคนที่เขากำลังตามหาอยู่นั่นเอง น้ำผึ้งเดินตามมาเรียกชื่อพินไม่หยุด แต่พินดันไม่ได้ยิน เขาเดินกลับมาที่บ้านด้วยความสงสัย และรู้สึกว่าคนที่ตามหาอาจจะเป็นคนคนเดียวกับที่เขาตามหาอยู่ก็เป็นได้ น้ำผึ้งกลับไปหาเป้าที่อาศัยอยู่ในรถเก่าเป็นบ้านพักอยู่ด้วยกัน เป้าได้มอบของบางอย่างให้กับน้ำผึ้งไว้ พินมาเจอปุ๋ยกับเป้า และคุยกันถึงเรื่องของน้ำผึ้งภรรยาที่หายตัวไป ซึ่งเป้าไม่เคยเห็นหน้าน้ำผึ้งมาก่อน เลยไม่รู้ว่าหญิงสติไม่ดีคนนั้น คือน้ำผึ้งภรรยาที่พินกำลังตามหาอยู่ แคนกับแพรพลอยยังคงแอบมาเจอกัน โดยมีส้มโอกับหมูหันมาเป็นเพื่อนเล่นด้วยกันอีกด้วย แก้วตากังวลใจว่าความลับเรื่องที่แคนกับแพรพลอยถูกสลับตัวกันตั้งแต่เด็กจะถูกเปิดเผยออกมา เมื่อแก้วตารู้ว่าทั้งสองคนยังแอบมาเจอกันบ่อยครั้ง เธอจึงรีบนำเรื่องนี้มาบอกกับอิทธิ พี่เขยของเธอให้จัดการขั้นเด็ดขาด โดยแก้วตาพยายามพูดจาใส่ร้ายว่าแคนเป็นเด็กไม่ดี เคยร่วมมือกับแก๊งติดยา มาขโมยสร้อยข้อมือของแพรพลอยไป อิทธิที่โดนเป่าหู โดยที่ไม่รู้ความจริง ยิ่งทำให้เขายิ่งเป็นกังวลอย่างมาก คิดว่าแคนเป็นลูกคนจน ที่คิดจะพยายามมาตีสนิทกับแพรพลอย เพื่อจะมาปอกลอกเอาเงินจากลูกสาวของเขา อิทธิที่เป็นห่วงความปลอดภัยของแพรพลอย และหลงเชื่อคำลวงของแก้วตา จึงคิดจะทำอะไรบางอย่าง ต่อมาพินก็ถูกนักเลงคนหนึ่งเข้ามาทำร้าย แต่คราวนี้พินพยายามต่อสู้อย่างสุดกำลัง เขาจะไม่ยอมให้นักเลงคนนั้นมารังแกคนตาบอดอย่างเขาได้อีก จนนักเลงคนนั้นต้องถอยหนีกลับไป เมื่อความจำของน้ำผึ้งค่อยๆกลับมาทีละนิดทีละนิด เธอยังคงแอบตามผู้ชายตาบอดคนนี้ ที่น่าจะเป็นไอ้พินคนรักของเธอ เธอเฝ้าตามดูพินอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ซึ่งพินเองก็เอาแต่คิดถึงน้ำผึ้งอยู่เช่นกัน เขาอยากเจอเธอมาก แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เธอไปอยู่ที่ไหน พินและน้ำผึ้งต่างอยู่ใกล้กันแค่เอื้อม แต่โชคชะตากลับเล่นตลก มีเหตุทำให้ต้องพลัดพรากจากกันอีก เมื่อน้ำผึ้งถูกจับตัวไปขังไว้ยังโรงพัก น้ำผึ้งที่เป็นบ้า แต่ความจำของเธอก็ค่อยๆกลับมามากขึ้น เมื่อเธอเห็นหญิงท้องแก่ ถูกจับมาขังไว้ยังห้องขังเดียวกับเธอ ก็ทำให้เธออดนึกถึงลูกสาวที่ถูกสลับตัวไปไม่ได้ จึงโวยวายร้องอาละวาดขึ้นมา ลองเรียกหาลูกตัวเองออกมาไม่หยุด แต่แล้วเป้าก็หาทางช่วยประกันตัวน้ำผึ้งออกมา เป้าพาน้ำผึ้งกลับมาดูแลยังที่เดิมของเขา จนน้ำผึ้งได้เจอกับเจ๊แตงอ่อน ที่เมตตาเธอเป็นอย่างมาก ทำมงกุฎดอกไม้มาให้น้ำผึ้ง เธอดีใจมาก คิดว่าตัวเองเป็นเหมือนเจ้าหญิง ที่รอวันจะได้พบกับเจ้าชายอย่างพิน เพื่อจะมาอยู่ด้วยกัน น้ำผึ้งคิดถึงพินกับลูกสาวของเธอเป็นอย่างมาก และเฝ้ารอวันที่จะได้เจอลูกสาวที่พลัดพรากกัน และรอวันที่พินจำเธอได้ ส่วนแก้วตาที่ไม่ต้องการให้ความลับถูกเปิดเผย เธอจึงพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อขัดขวางไม่ให้พินรู้ว่า แพรพลอยเป็นลูกสาวของเขากับน้ำผึ้ง โดยจัดการวางเพลิงเผาบ้านเช่าที่อยู่นั้นซะ ซึ่งในตอนนั้นแคนก็หลับอยู่ในบ้าน พินที่รู้ว่าแคนอยู่ข้างในนั้น จึงคิดจะเข้าไปช่วยลูก ทั้งที่ตัวเขาเองก็ตาบอดอยู่ แต่ปุ๋ยกลับเข้าไปห้ามพินเอาไว้ ซึ่งพินไม่ยอมฟัง เอาน้ำมาราดตัว และคว้าผ้าห่มขึ้นมาไปชุบน้ำให้เปียก มาคลุมตัวเอาไว้ เพื่อจะเข้าไปช่วยแคนให้ได้ เบิร์ตที่เห็นเหตุการณ์ ก็พยายามห้ามพินเช่นกัน และรีบเข้าไปห้ามปุ๋ยด้วยคน จังหวะนั้น เป้าตัดสินใจลุยฝ่ากองไฟ เข้าไปช่วยแคนเอาไว้ อุ้มแคนออกมาได้อย่างหวุดหวิด พินที่เป็นห่วงแคนมาก ก็ตะโกนเรียกชื่อแคนออกมาไม่หยุด จนปุ๋ยต้องเข้าไปรั้งตัวพินไว้ จนสุดท้ายแคนก็รอดตายมาได้ด้วยความช่วยเหลือของเป้า แก้วตาที่เฝ้ามองอยู่ไม่ห่าง ก็รู้สึกสะใจเป็นอย่างมาก ที่ได้กำจัดเสี้ยนหนามตำใจออกไปได้สักที เพราะเธอต้องการอยากจะทำลายหลักฐานทั้งหมด เพื่อที่ความลับที่เธอปกปิดไว้ จะได้ไม่ถูกเปิดเผยออกมา จากความชั่วร้ายของแก้วตา พลอยทำให้พินกับแคน ต้องไปหาที่อยู่ใหม่กันอีกครั้ง แล้วเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป ต้องติดตาม หากสปอยอะไรผิดพลาดไป ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ